สวัสดีครับผมเซลนพอีซูซุ ในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้ารถคันนี้นะครับ สี่ประตูยกสูงอีกคันหนึ่งทำยีราฟแคระนะครับสำหรับรถรุ่นที่นำมาทำยีราฟแคระคันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดเก้า แซด พี เกียร์ธรรมดานะครับสำหรับรถรุ่นยกสูงนะครับสามารถทำมาเป็นยีราฟแคระได้ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่น L รุ่น Z รุ่น แซด พี หรือแม้กระทั่งกับรุ่น M นะครับที่เป็นรุ่นท็อปที่สุดของ ISUZU นะครับวันนี้ หนึ่งจุดเก้า แซด พี เกียร์ธรรมดาทำยีราฟแคระสำหรับลูกค้าที่สนใจรถรุ่นยกสูงนำมา โหลดนะครับทำเป็นยีราฟแคระก็สามารถดูตัวอย่างได้จากคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งเลยคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับคลิปที่แล้วผมทำเป็นยีราฟแคระเป็นสีเทาแลมโบนะครับวันนี้มีโอกาสที่เอาสีบรอนซ์เงินมาทำเป็นยีราฟแคระบ้างสำหรับโปรโมชั่นนะครับก็สามารถติดตามได้ในคลิปเลยเดี๋ยวไปดูการตกแต่งแล้วก็ไปดูตัวรถคันนี้กันนะครับผม เจ้าสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วผม ทำสีเทาแลมโบนะฮะทำเป็นยีราฟแคระคันนี้สีบรอนซ์เงินบ้าง ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบสีขาวมุกเนี่ยจะแพงกว่าเขาเลยสำหรับรุ่นยกสูงไม่ว่าจะเป็นเกรด L เกรด Z เกรด M นะฮะรุ่นท็อปหรือว่า แซด พี รุ่นนี้ก็เลือกเอารุ่นยกสูงทำเป็นยีราฟแคระได้ทุกรุ่นอยู่ที่ค่างวดอยู่ที่เงินดาวของท่านเลย สำหรับรุ่นเริ่มต้นเนี่ยถ้าเป็นรุ่นเกรด L นะครับ ตัว L ยกสูงนะฮะก็ทำเป็นยีราฟแคระเงินดาวเริ่มต้นเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองล้อแม็กนะฮะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ทั้งหมดอยู่ประมาณ ห้าหก แบบลูกค้าก็เลือกได้เลยขนาดยางเนี่ยเลือกได้จะเอายางหนายางบางหรือว่ายางแคระจัดมาได้เลย ลูกค้าแจ้งมาโปรโมชั่นก็อยู่ตามแต่ละรุ่นนะฮะ คันนี้มิติการโหลดนะครับด้านหน้าโหลดลงสองนิ้วด้านหลังสี่นิ้วหน้าสองหลังสี่นั่นเองยีราฟแคระสวยๆ เนี่ยล้อแม็กทางด้านหน้าเป็น ที อี ก้านยกสีน้ำตาลนะครับ คันที่แล้วก็เป็นสีดำเงานะฮะลูกค้าก็เลือกเอา ที อี ก้านยกเนี่ยมีหลายสี ลูกค้าก็เลือกสีมาได้เลย ด้านหน้าลงสองนิ้วด้านหลังนี่ย้ายแหนบ ย้ายแหนบเนี่ยลงมาถึงสี่นิ้วเลย อ่าล้อแม็กเลือกได้ขนาดยางเลือกได้ ฟิล์มนะลูกค้าก็เลือกได้เลยคันนี้ติดฟิล์มเขียวใสสวยๆเลยออกแนววัยรุ่นเลย ลูกค้าชอบแบบไหนก็แจ้งมา ชอบเป็นฟ้าใสก็มีหรือว่าชอบเป็นดำมาเลยก็แจ้งกันมา สำหรับการทำยีราฟแคระ ตัวรถชอบสีไหนก็แจ้งมานะครับ ขาวมุกดำบรอนซ์เงิน สีเทา แจ้งมาได้เลย คันนี้รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นี่ แซด พี ก็จัดได้ว่าเป็นเกรดรุ่นรองท็อปเลย รุ่นท็อปของเราก็เป็นเกรด M นะฮะ แซด พี นี่ก็เป็นรุ่นรองท็อป แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา แซด พี แซด พี เราก็มีเกียร์ออโต้ พูดง่ายๆสำหรับรถ ISUZU มีเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะฮะ จะเกียร์ธรรมดาจะเกียร์ออโต้ลูกค้าสะดวกแบบไหนแจ้งมาได้เลย เกียร์ออโต้รุ่นรองท็อปรุ่นท็อปนี่ออปชั่นเยอะ ออปชั่นก็เยอะหน่อยนี่การเปิดปิดประตูรถก็ง่ายๆ ถ้าเป็นรุ่นท็อปกับรุ่นรองท็อป ภายในภายในนี่ก็จะบุหนังมาเลย แต่ว่ารุ่นตั้งแต่เกรด แซด พี ขึ้นไปนี่ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับเลย ออปชั่นต่างๆมาเต็ม ระบบล็อกความเร็ว สวิตช์มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย ตัวหน้าจอนี่จะเป็นขนาด เก้า นิ้ว การสตาร์ทรถของรถรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบปุ่มสตาร์ทนะครับ หรือว่า push start นั่นเอง นี่นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาขนาด หก สปีด ภายในเนี่ยเรียกได้ว่าบุนุ่มทั้งนั้นเลย คอนโซลด้านบนเนี่ยบุนุ่ม เนี่ยออปชั่นผมก็เคยรีวิวไว้หลายคลิปแล้วนะครับ วันนี้พามาดูสไตล์การตกแต่ง การการทำยีราฟแคระอีกคันหนึ่งสำหรับรุ่นสีบรอนซ์เงิน คันนี้ก็จะเป็นเกรด แซด พี สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ในคลิป ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หก เจ็ด หก สอง แปด เก้า ยินดีให้คำปรึกษาเลย โทรมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แนะนำสั้นๆ ยีราฟแคระอีกคันหนึ่งเตรียมส่งมอบสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม